น้ำขิง เด็กหญิงที่โตมากับเสียงตะโกนด่าทอพ่อชาติติดเหล้าตะคอกใส่แม่แทบทุกคืน เธอไม่เข้าใจหรอกว่าผู้ใหญ่ทะเลาะกันเพราะอะไร แต่เธอรู้ว่ามันทำให้หัวใจเธอแตกสลายตั้งแต่เด็ก เธอมักจะกอดปันปันเอาไว้แน่น หลับทั้งน้ำตา พร้อมกับคำถามในใจเสมอว่า บ้านคนอื่นน่ะเขาเป็นแบบนี้กันไหม แม้กลางวันเธอจะใส่ชุดนักเรียนเหมือนเด็กคนอื่น แต่เบื้องหลังรอยยิ้มฝืนๆ คือลมหายใจที่เต็มไปด้วยความเหงา ไม่มีใครรู้ว่าในทุกๆวันหลังเลิกเรียน น้ำขิงต้องกลับไปเจอคำด่าทอของพ่อและน้ำตาของแม่ เธอเลือกเงียบ เพราะรู้ว่าถ้าบ่นไปก็คงไม่มีอะไรดีขึ้น วันหนึ่งพ่อชาติเดินจากไปพร้อมผู้หญิงคนใหม่ ไม่มีแม้แต่คำลา ไม่มีการหันหลังกลับมา แม่ออนทรุดลงหน้าบ้าน น้ำขิงเข้าไปโอบกอดแม่ไว้แน่น แม้น้ำตาจะไหล แต่หัวใจของเธอกลับเข้มแข็ง ถ้าพ่อไม่อยู่ เราต้องอยู่ให้ได้ เพื่อตัวเอง เพื่อแม่ และเพื่อปันปัน น้ำขิงคิดในใจ ตั้งแต่ม.ปลาย น้ำขิงเริ่มทำงานพาร์ทไทม์ทำทุกอย่างตั้งแต่เสิร์ฟกาแฟ ยันล้างห้องน้ำ ใครว่าอะไรเธอไม่เคยอาย เงินทุกบาทถูกเก็บไว้เป็นค่าเทอมและค่าข้าวให้น้อง เวลาที่เด็กคนอื่นไปเที่ยวกัน เป็นเวลาที่น้ำขิงนั่งก้มหน้าทำการบ้านอยู่หลังร้าน เพราะเธอรู้ว่าไม่มีใครมาช่วยเราหรอกนอกจากตัวเราเอง ด้วยความรักดีและความมุมานะของน้ำขิงทำให้น้ำขิงเรียนจบ น้ำขิงเริ่มได้งานที่ดีกว่า เป็นกราฟิกดีไซน์ในบริษัทเล็กๆ มีคอมพิวเตอร์ดีๆให้ใช้ มีโอกาสได้ใช้ความสามารถ พี่เอก พี่ชายข้างบ้าน คอยเอาข้าวกล่องมาให้เสมอ พูดไม่เก่ง แต่สายตาอบอุ่นมาก เขาไม่เคยถามซ้ำๆว่าน้ำขิงโอเคไหม เพราะเขารู้ว่าคำตอบนั้นอยู่ในสายตาที่ตั้งใจของเธอ หลายปีผ่านไป น้ำขิงกับปันปันช่วยกันเก็บเงิน ซื้อบ้านหลังเล็กๆ ที่เรียบง่ายแต่สวยงาม แม่ออนยิ้มอย่างอ่อนโยน แต่น้ำขิงรู้ว่าแม่คงดีใจที่สุดในชีวิตแล้ว บ้านหลังนี้ไม่มีเสียงตะโกน ไม่มีขวดเหล้า ไม่มีใครเดินหนี ต่อไปนี้จะมีแค่ครอบครัวเล็กๆ ที่เลือกจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข วันนี้น้ำขิงได้กลับมาที่โรงเรียนเก่าของเธอ และได้ยืนพูดเรื่องราวของตัวเองในงานเล็กๆ ที่มีคนฟังเต็มห้อง เธอไม่ได้พูดด้วยความน่าสงสาร แต่น้ำขิงพูดด้วยความภูมิใจ เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกเดินต่อไปข้างหน้าได้เสมอ เด็กหญิงที่เคยนั่งกอดน้องด้วยความกลัวในวันนั้น ได้โตมาเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญในวันนี้